สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับใน map ของ Anime Last Stand ครับ วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ สอนนะครับวิธีหา Mythic Shard ครับว่าเราจะหา Mythic Shard จากไหนบ้างครับ โดยนะครับวันนี้จะมาสอนละเอียดทุกด่านเลยครับว่า จะหาจากตรงไหนบ้างนะครับ ก็ Mythic Shard ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับหายากเอามากๆเลยแล้วกันในเกมนี้เพราะว่าเป็นตัวสำคัญในการ EVO ตัวละครทุกตัวในเกมนี้เลยนะครับ เพราะว่า Mythic Shard ถือว่าเป็น main นะครับ สามารถไป convert เป็นนะครับ Shard ระดับ Legendary ระดับ Epic อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ น้องๆเห็นด้านหลังของผมไหมครับ นี่นะครับคือส่วนที่จะหา Mythic Shard นะครับ ก่อนเลยแล้วกันก่อนอื่นเลยนะครับ เพราะว่าเราเริ่มจากการหาจากประตูแดงก็ได้ครับ แต่ในประตูแดงเนี่ยนะครับผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับ ประตูของชินจูกุคาเตอร์ครับ ประตูของสุคุนะน้องๆก็กดเข้าไปดูนะครับ แล้วเล่นให้ผ่านเราจะได้โทเค็นตัวนี้เข้ามาครับ แล้วก็ มากดที่ shop ครับ ในประตูแดงเองเนี่ยครับมันจะ restock ทุกๆนะครับทุกๆ 2 วันครับ เราจะ craft Mythic Shard ได้นะครับ5อันนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ ในเนี้ยก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างมีธาตุมีแหวนของลิกะนะครับ มีผ้านะครับ พันแขนของอิตาโดรินะครับ แล้วก็นะครับเรามาดูกันต่อเลยครับ ว่าจะหาได้จากอะไรบ้างอ่ะแล้วก็วิ่งมาที่ตรงนี้ครับ เราจะหาได้จากตรงนี้เลยครับ ร้านค้านะครับ merchant นะครับ ที่นะครับเป็นตัวอลูคาดยืนอยู่นะครับ อันเนี้ยเราจะใช้ทองในการซื้อครับ ทองตัวเนี้ยนะครับจะได้จากการสุ่มตัวครับ สุ่มตัวละครแล้วก็ขายครับ จะได้เป็นทองนะครับ อ่ะ ในนี้ครับ merchant ก็จะขายพวกนี้ครับ ขายพวก pearl นะครับ ขายพวก Legendary Shard ขายประตู No Name Planet ประตูนะครับของ Void นะครับ อะไรต่างๆ มากมาย ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะวน loop นะครับ วน loop นะครับ อยู่ตลอดเวลาครับ ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกๆ ครึ่งชั่วโมง ก็จะวน loop มาขายทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาเริ่มหาวิธีง่ายๆ ในอีเวนต์ประจำวันเลยแล้วกันนะครับ มานะครับ ก่อนอื่นเลยครับ อีเวนต์ประจำวันของเรานะครับ เราจะต้องหาจากนะครับ ตู้ Go Shop ครับ ทุกๆ 7 โมงเช้าแล้วก็ 1 ทุ่มครับ ร้าน Go Shop จะ restock ครับ ทุกๆ เลยทุก ๆ 12 ชั่วโมง ในนี้ครับก็จะมีการซื้อแล้วก็ใช้ทองซื้ออย่างเงี้ย นะครับ เราก็มาซื้อได้เลยนะครับ ก็จะมีพวกทองนะครับ พวกอะไรต่างๆ ต้นไม้ re skill เงี้ยครับน้องๆมาซื้อได้แล้วนะครับ น้องๆก็วิ่งมาที่ตรงนี้ครับ ในส่วนของตรงนี้เองจะสามารถหมุนฟรีได้รอบละ 1 วันครับ แล้วก็อีก 4 รอบที่เหลือจะใช้นะครับ spin โดยใช้ Jewel ครับอีก 4 รอบ ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ Mythic Shard ไหมนะครับ ซึ่งจะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้นะครับที่ 15%นะครับ แล้วก็ นะครับในส่วนอีก ต่อไปครับเรามาหมุนที่วงล้อของ Event Summer ครับ Event Summer ครับจะนะครับจะได้จากกล่องสมบัติกล่องสมบัติจะได้จากการทำภารกิจครับทำภารกิจตรงลูฟี่กับตัวมาอาลองนะครับภารกิจของ Pirate แล้วก็ฉลามแล้วกันนะครับจาก Sharkman นะครับแล้วก็มาหมุนอันนี้จะหมุนฟรีวันละ1รอบเหมือนกันแล้วก็ใช้ spin โดยใช้กล่องสมบัติเองเนี่ยครับ วันละ4รอบนะครับ ครั้งละ100นะครับ คราวนี้ภารกิจตรงไหนของผมเองเนี่ยเป็นทีม Pirate ครับทีม Pirate นะครับก็จะมาเล่นตรงนี้น้องๆก็ นะครับกดรับเห็นไหมฮะภารกิจพอมีภารกิจแล้วทำแล้วกดรับแล้วก็ได้มา100นะครับจะมีจำนวนว่าเราจะได้กี่กล่อง นะครับแล้วก็ครับในร้านค้าตัวนี้นะครับร้านค้าของ Pirate เนี่ยนะครับเราสามารถมาซื้อได้เหมือนกันครับอ่ะอย่างเราเล่นกล่องทองมาได้เสร็จแล้วใช่ป่ะครับพี่ก็มากดซื้อตรงเนี้ยนะครับอ่ะของพี่ซื้ออันนึงเห็นไหมฮะเราก็จะได้ Mythic Shard ตรงนี้เข้ามานะครับซื้อ pearl ซื้อพวกเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย ซื้อได้หมดครับน้องๆแล้วแต่น้องๆเลยครับน้องๆจะมาเล่นแล้วก็ซื้ออะไรบ้างนะครับส่วนมาก นะครับส่วนนะครับตัวของ pass premium pass ของอีเวนต์ตัวเนี้ยพี่ไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่า มันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ครับตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมของพี่ก็จะเอาแค่แถวบนเท่านั้นครับได้ Mythic Shard มา 5 อันเห็นไหมครับ อ่ะคราวนี้นะครับเราจะหาได้อีกที่นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เรานะครับจะหาจาก Event Summer นะครับหาได้อีกจาก Event Summer ผมจะบอกว่าในการหา Mythic Shard ที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือการหาจาก Event นะครับ Event เนี่ยมันจะได้ Mythic Shard เยอะก็คือนะครับเราก็นะครับจะทำการนะครับลงประตูแดงครับแล้วก็ให้ได้ปะการังแดงตัวนี้มาลงประตูตัวนี้ประตู Summer นะครับลงประตู Summer มันจะมีประตูที่เป็นระดับตัวนี้อยู่นะครับแต่มัน drop ทุกประตูครับในประตู tier ที่5เนี่ยครับจะ drop พวก Mythic Shard มือเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับแล้วทุกคนก็เล่นไปนะครับมันจะ drop ปะการังสีแดงตัวนี้ครับน้องๆเห็นไหมครับปะการังสีแดงตัวนี้นะครับจะสามารถนะครับเอามานะครับเอามาซื้อใน shop ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะเราจะสามารถซื้อ Mythic Shard นะครับ Spirit Shard ตรงนี้ได้นะครับ2 วันได้ 5 ชิ้น ซึ่งทุกๆร้านค้าครับในเกมนี้นะครับจะ restock ทุกๆ 2 วันครับยกเว้นร้านค้า Go Shop นะครับยกเว้นร้านค้า Go Shop ประมาณนี้เลยครับทุกคนก็มาซื้อเลยครับอยากได้อะไรอยากได้ pearl อะไรต่างๆประมาณนี้แล้วคราวนี้พอเราเล่นประตูนะครับ Summer เสร็จแล้วเราจะได้ item ส่วนหนึ่งซึ่งจะมีการ drop นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ มันจะมีการ drop item ตัวนี้ครับมันจะมีการ drop item ที่ชื่อว่า Summer Bingo Stamp นะครับอ่ะก็คือตรงนี้ครับมาตรงนี้เรามาดูมันจะใช้เปิดจุดนี้ครับถ้าช่องไหนมีเครื่องหมายถูกสามารถกดเคลมได้เลยก็จะได้ Mythic Shard เหมือนกันครับเช่นกันเลย แล้วก็พอเต็มทุกช่องนะครับเต็มทุกช่องตรงนี้เสร็จแล้วก็มากดเคลมรับ Mythic Shard อีก 2 อัน อ่ะ ในส่วนของอีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้ครับในส่วนของอีเวนต์เองคราวนี้ครับเราจะไปดูในส่วนของตรงไหนต่อ เดี๋ยวเรา warp มาที่ตรง summer เลยนะครับเรา warp มาตรง summer นะครับเรามาดูตรงนี้นะครับถ้าใครเล่นทัวร์นาเมนต์เป็นประจำหรือมี buff ดีๆหน่อยมาลงครับลงให้ได้ 10 นาทีครับน้องๆลงให้ได้ 10 นาที มันจะ drop ถ้วยทองนะครับแล้วนำถ้วยทองเนี่ยมาซื้อนะครับ Mythic Spirit Shard ได้เลย ซึ่งถือว่าง่ายๆครับไม่ยากนะครับส่วนเนี้ยนะครับโดยส่วนเนี้ยส่วนมากจะเป็นพวกระดับที่มีตัวดีๆ buff ดีๆเข้ามาเล่นกันนะครับเราก็เล่นได้ครับเราไม่ต้องเล่นให้จบก็ได้มาเล่นเก็บถ้วยทองแล้วก็ซื้อนะครับอ่ะคราวนี้เราหันหลังมาอีกนิดนึงครับแล้วก็วิ่งกลับมานะครับเราจะหาได้จาก Infinity Castle ครับซึ่งนะครับเราลงแค่ถึง100ชั้นนะเราก็ได้ Mythic Shard เยอะแล้วครับโดยน้องๆจะดูได้ว่าเราจะได้ Mythic Shard ชั้นไหนอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเราก็มาดูครับจะมีของรางวัลตามนี้เลยซึ่งในซีซั่นนี้เป็นการ buff ของรางวัลเข้ามาเยอะมากน้องๆเห็นไหมฮะซึ่งถือว่าเยอะเอามากๆโดยปกติอ่ะชั้น100อ่ะจะไม่ได้ Dust Pearl ขนาดนี้มันจะไปได้ Dust Pearl ที่ชั้น200นะครับที่เป็นได้ระดับ10เนี่ยน้องๆจะได้แคปซูลตัวละครด้วย ก็จะได้ Mythic Shard เช่นกันเห็นไหม15 5 5โอ้ถือว่าเยอะนะครับพอน้องๆลงเสร็จแล้วมันจะ drop ตามด่านก็จริงครับแต่พอลงเสร็จอย่าลืมมากดเคลมเพื่อรับของตรงนี้นะสีเขียวตรงนี้นะครับอ่ะคราวนี้พอน้องๆลงเสร็จแล้วใช่ไหมได้จากตัวนี้เสร็จแล้วครับจากการไต่หอเสร็จแล้วน้องๆนะครับ warp มาที่ raid ครับ warp มาที่ raid เรามาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ raid นะครับจะสามารถหาได้จาก boss rush ครับ boss rush ก็คือหาได้จาก guild rush หาได้จาก Titan rush แล้วก็ godly rush ตรงนี้ซึ่งมาซื้อตรง shop ได้เลยครับนี่ครับมาซื้อตรง shop ได้เลยจะให้นะครับ boss rush ละ5ชิ้นนะครับร้านค้าจะ restock ทุกๆ2วันย้ำอีกครั้งนะครับทุกๆ2วันจะ restock เห็นไหมฮะ5อัน5อันก็เล่นให้ครบก็จะได้15แล้วครับสำหรับ boss rush ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการหาได้ดีเลยนะครับอ่ะคราวนี้เราก็มาดูตรงนี้ครับมาดูที่ raid shop ใครที่ลง raid เป็นประจำเนี่ยจะสามารถหา Mythic Shard ได้ที่ด่านนี้ครับ Pirate นะครับด่านของลูฟี่สามารถแลกได้15อันเลยนะครับเนี่ยโดยใช้โทเค็นตรงนี้แลกได้15อันเลยนะครับแล้วก็น้องๆก็จะหาได้จาก Saint token ด่านนี้ครับก็จะได้5อันเช่นกันนะครับใน raid ก็จะมีเท่านี้ครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของใน raid อีกที่หนึ่งครับเราจะมาดูในส่วนของ Survival Shop Survival Shop ก็ได้จากการลง Hell Invasion นะครับลง Holy Invasion แล้วก็ลง Valiant Invasion นะครับโดยนะครับ3ด่านเนี้ยของ Survival จะนะครับ restock เหมือนกันครับ ทุกๆ 2 วันจะได้ด่านละ 5 Mythic Shard เห็นไหมครับเนี่ย5 Mythic Shard เอามา craft ได้เลยนะครับ น้องๆลงตรงไหนใช่ไหมเอ๊ะลงตรงไหนได้ มาลงตรงนี้ครับ แล้วเลือกว่าจะเล่นด่านไหนครับสำหรับ Survival ถือว่าเป็นการหาแบบง่ายๆ เห็นไหมครับ มีเปอร์เซ็นต์ของการ drop ของด้วยนะ drop Mythic Shard drop อะไรต่างๆ มากมายนะครับ โดยน้องๆหาเพื่อนเล่น หรือมาให้พี่แบกก็ได้นะครับ เวลาที่พี่ขึ้น stream คราวนี้เราจะหาได้จากไหนอีก เราจะหาได้จาก dungeon ครับ dungeon ของ Chainsaw Man dungeon ของ Fire Force ครับ แล้วก็ dungeon ของซงจินอูนะครับ โดยใน dungeon เนี่ยผมแนะนำเลยว่าน้องๆจะได้ Mythic Shard เยอะมาก เพราะมันจะได้ด่านละ 10 Mythic Shard เลยครับเห็นไหม10 Mythic Shard เลย โอ้โห เป็นไงครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะสำหรับการหา Mythic Shard ในแต่ละวันครับ เห็นไหมครับ โดยนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยจะถือว่าหาได้ไม่ซ้ำกันเลย โดยนะครับ เราจะยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะสามารถหาได้ เดี๋ยวผมจะพาไป เดี๋ยวผมจะมาอธิบายการลง dungeon เหมือนกันครับน้องๆก็มาลง dungeon ตามความระดับที่น้องๆไหวแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเนี่ย dungeon เนาะนะครับคราวนี้เราจะหาได้จากที่ตรงไหนบ้าง เราจะหาได้จาก challenge ครับ challenge นะครับ สามารถ AFK ได้นะครับ challenge ตรงนี้ก็จะ drop Mythic Shard เหมือนกันครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับน้องๆก็มาเล่นได้นะครับ challenge เนี่ยนะครับนี่ก็หา Mythic Shard ได้เหมือนกันครับ คราวนี้ครับในการหา Mythic Shard อีกที่หนึ่งเลยนะครับ เราจะหาได้จาก Battle Pass ครับ นี่ Battle Pass ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เติม Battle Pass Season เท่านั้นครับ ที่เป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน Battle Pass ที่เป็น Event ไม่ต้องเติม เพราะมันไม่คุ้มค่า Battle Pass จะได้ Mythic Shard เยอะมากครับ เยอะมากเลยครับ ซึ่งทั้งได้ทั้ง Mythic Shard ได้ทั้ง Pearl ได้ทั้ง Dust Pearl แล้วก็ได้ทั้ง Reroll Mythic Shard นี่คือสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งในการเติม pass นะครับคราวนี้น้องๆนะครับ ผมจะย้ำอีกครั้งว่า ในส่วนของร้านค้าสต็อกทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ Event Summer เนี่ยครับจะได้นะครับ Mythic Shard นะครับ ง่ายที่สุด เพราะว่าน้องๆก็ไปลง skin กับคนอื่นนะครับ ลงไม่ใช่ลง skin นะครับ ลงประตูคนอื่นแล้วมานี่ แล้วก็อย่าง craft reroll ก็ craft ได้ครั้งละ100เห็นปะถือว่านะครับเป็นนะครับเป็นภารกิจประจำวันที่เราจะต้องทำและง่ายนะครับ ก็หวังว่านะครับในส่วนที่พี่บอกน้องๆไปเนี่ยคงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ แล้วก็น้องๆก็น่าจะสามารถหากันได้ เพราะว่าบางทีไม่มีคน guideline ให้ก็บางคนผมจะหาตรงไหนได้บ้าง ผมจะต้องทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะบอกว่าผมไม่แนะนำนะครับ ให้น้องๆไปลงประตูโซคิงเพลทนะครับที่ได้จากด่านไอเซนในนั้นก็สามารถฟาร์ม Mythic Shard ได้เหมือนกัน แต่จะต้องมีตัวละครที่ลงไหวนะครับ แล้วบางทีมันไม่ drop เลยก็มีนะครับ ผมก็เลยเน้นย้ำว่าให้น้องๆลงอย่างนี้ดีกว่าครับ แล้วก็มันจะมีพวกประตูของด่านมดอย่างเงี้ยประตูของด่านมดก็สามารถหาได้เดี๋ยวผมจะ warp ไปให้ดู หาได้เช่นกันครับ ประตูตัวนี้นะครับ ในนี้ผมน่าจะลบไปหมดแล้วมั้งประตูของด่านมดนะครับเราก็มาซื้อนะครับ มาซื้อได้นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าเราจะมาซื้อได้ตรงนี้ dungeon นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นี่ประตูตรงนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยทุกคนก็สามารถไปลงได้แต่ผมมองว่ามันเสียเวลาครับเนี่ยน้องๆมันจะเสียเวลาเพราะว่า เราจะนะครับเราจะหานะครับหาแบบ กว่ามันจะ drop เห็นไหมฮะมันจะ drop ของเยอะอยู่เหมือนกัน แต่เราจะหาลำบาก ผมก็เลยไม่แนะนำแล้วกันนะครับ ก็ เอาเป็นว่าในส่วนที่หาง่ายที่สุดแล้วเกือบทุกที่ใน map ก็จะประมาณนี้ครับในการนะครับในการ หาบีโล เฮ้ยไม่ใช่สิ <laughs> หา Mythic Shard ครับหา Mythic Shard ใน map นี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับน้องๆ หากติดขัดประการไหนก็ DM มาคุยกับพี่ได้หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวิธีการหา Mythic Shard ถ้าติดตรงไหนนะครับก็ผมขอบคุณน้องๆแล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอในครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ